เอาละสิ รถไฟมือสองวิ่งบนรางรถไฟไทยไม่ได้ ประธานสหภาพแรงงานการรถไฟแห่งประเทศไทย เชื่อไทยรับรถไฟญี่ปุ่นมือสองไม่คุ้ม เพราะขนาดรางไม่เท่ากันต้องเสียค่าปรับปรุง นายสาวิทย์แก้วหวาน ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่ากรณีที่ญี่ปุ่นเตรียมบริจาครถไฟญี่ปุ่นมือสอง หรือว่าเจ้า KIHA หนึ่งแปดสาม หรือรถไฟฮอกไกโดที่ใช้มาแล้วกว่า สี่สิบ ปี โดยฝ่ายไทยต้องเสียค่าขนส่งประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาทว่า ความเห็นของผม การรถไฟไปรับรถไฟจากประเทศญี่ปุ่นมาแล้วหลายครั้ง ล่าสุดจอดอยู่ที่ศรีราชาถึง สิบ คัน เป็นของ JR Hokkaido ขนาดทางของรถไฟญี่ปุ่นกับบ้านเรานั้นมันต่างกัน ของไทยนั้นทางกว้าง หนึ่ง เมตร ขนาดทางรถไฟแล้วแต่ประเทศไหนจะใช้กัน แต่ถ้าเป็นมาตรฐานก็คือ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ญี่ปุ่นใช้ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรก็มี ส่วนที่จะรับมาคือ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร ขนาดความกว้างเท่าไหร่ไม่ใช่ประเด็น ปัญหาคือเราจะนำมาติดรถไฟได้หรือเปล่า ถ้าติดได้จะใช้ทางเท่าไหร่ก็ได้ เพราะเราสร้างทางเองได้ไม่ใช่ปัญหา แต่ของเรามันใช้ขนาด หนึ่ง เมตรมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเมื่อเอารถมาแล้วล้อกว้างกว่าเรา เราก็ต้องย่อความยาวของล้อลง เพื่อให้วิ่งกับทางของเราได้ ซึ่งมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในแง่ของการดัดแปลงให้ล้อวิ่งบนรางของเราได้ รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงดัดแปลง รวมทั้งเรื่องของโรงอะไหล่เมื่อเอามาวิ่ง อะไหล่ไม่ได้ขายตามท้องตลาด มันก็ต้องมีข้อผูกพันที่จะต้องซื้ออะไหล่จากญี่ปุ่นอีก บางคันเอามาแล้วอาจจะใช้ไม่ได้ ก็อาจมาใช้เป็นอะไหล่ไปต่อคันอื่น ผมมองว่าได้มาฟรีก็จริง แต่ว่ามันจะไม่คุ้มค่า ที่สำคัญคือรถใช้มา สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว ประธานสหภาพแรงงานรถไฟกล่าว นายสาวิทยังกล่าวต่อว่า เปรียบเทียบเป็นรถยนต์ เหล็กมีข้อจำกัดในการใช้งาน ผมคิดว่าถ้าฟังในสิ่งที่เขาพูดกันว่าจะนำมาเป็นรถท่องเที่ยว ซึ่งรถท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงมาก เพราะใช้กินลมชมวิว ประเด็นของผมคือรถของเราที่เลิกใช้การก็มีอยู่ เราก็เอามาปรับปรุงใหม่ ซึ่งขณะนี้โรงงานที่มักกะสันก็ทำได้ จากที่สามารถซ่อมสร้างได้ แต่นโยบายรัฐบาลให้ซื้ออย่างเดียว โรงงานที่มักกะสันก็เลยสูญเสียศักยภาพไป นโยบายของรัฐบาลไม่ชัดสำหรับการพัฒนารถไฟก็เลยทำให้เราล้าหลังจริงๆ โรงงานมักกะสันเป็นเขตอุตสาหกรรมใหญ่ของประเทศ ในอดีตที่ผ่านมาเกือบร้อยปี จะสร้างใหม่ก็สามารถที่จะทำได้ เพียงแต่ขอความชัดเจนจากรัฐบาล เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารถเก่าที่เรามีอยู่ ถ้าจะ modify ทุกวันนี้ก็มีรถท่องเที่ยว รถประชุม มีการจองกันเต็มไม่ว่างเลย รถเก่าๆของเราก็มีแล้วไม่ต้องไปย่นล้อด้วย เจ อาร์ West ที่เอาเข้ามายังทำไม่หมดเลย จอดอยู่ที่ศรีราชา นายสาวิทก็กล่าว แล้วก็ถ้าเอามาแล้วอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ผมไม่ขัดข้องเลย เพียงแต่ว่าเอามาแล้วคุ้มค่าคุ้มทุนหรือไม่ ในยามที่ประเทศเรากำลังมีปัญหาด้านเศรษฐกิจ เราน่าจะมองไปข้างหน้ามากกว่า รถที่ไร้มลภาวะ รถไฟฟ้าน่าจะไปพัฒนาตรงนั้นมากกว่า หรือไม่ก็ออกแบบคิดสร้างรถขึ้นมาเอง ผมคิดว่าระบบรางในอนาคตข้างหน้าจะเป็นระบบหลักในการขนส่งของประเทศ ที่แน่นอนที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายคือค่าขนย้าย บริษัทไหนก็ต้องไปดูอีก ใครจะให้ของเรา เราต้องมาดูว่าเราจะเอาไปทำอะไร มันจะคุ้มค่าไหม คุ้มทุนไหม ถ้าจะซื้อของใหม่ราคาสูงกว่า แต่ระยะเวลาในการใช้งานนานกว่า ฟังจากคนรถไฟเขาก็ไม่เห็นด้วยนะ เพียงแต่ว่าตามนโยบายก็ว่ากันไป การเอามาสมเหตุสมผลไหม คุ้มทุนหรือเปล่า ประชาชนจะได้ประโยชน์ชัดเจนหรือเปล่า เอามาก็ต้องฝากไว้ที่ท่าเรือ ก็ต้องมีค่าฝากหรือเปล่า เพราะต้องดัดแปลงล้อก่อนให้วิ่งได้ ต้องดัดแปลงให้วิ่งบนรางก่อน แล้วจึงเอามาได้ การออกแบบต้องให้สมดุล ดังนั้นเมื่อเราไปตัดไปดัดแปลง มันก็จะไม่สมดุล อย่างนี้ความปลอดภัยจะมีหรือไม่ โครงสร้างมันต้องสัมพันธ์กัน ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวไว้ ซึ่ง ผมก็เห็นว่า คนรถไฟบางส่วนเขาก็อยากได้รถ ของ JR Hokkaido นะครับ เจ้าตัว KIHA 183 ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งจากประธานสหภาพ รถไฟ ก็ไม่แน่ใจว่า มุมมองไหนถูกหรือผิดนะฮะ เพราะว่าต่างเป็นคนของรถไฟที่ออกมาให้ข่าวทั้งนั้นที่เคยได้อ่านมา ก็ ต้องดูว่ารถไฟมาถึงแล้วเนี่ยการรถไฟจะมี แนวทางการพัฒนาปรับปรุงชัดเจนหรือไม่ออกแผนออกรูปแบบมา ซึ่งจะทำให้เกิดความมั่นใจแก่ประชาชนว่าของที่ได้มาแล้วไม่ไปจอดทิ้งจอดขว้าง จอดไว้นาน สามสี่ ปีค่อยเอามาทำ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่ามาถึงแล้วจะเป็นแบบนั้นไหม หรือว่าจะเป็นแบบที่ ประธานสหภาพได้กล่าวไว้ สำหรับวันนี้ Take Photo ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับข่าวต่อไปเราติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ